สำหรับวิธีการใช้งานนะครับนะหลายท่านเอาไปแล้วใช้งานไม่เป็นนะครับนี่ครับกับดักฟ้าผ่ารุ่นปัจจุบันที่เราจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ที่ยังไม่เคยใช้นะครับนี่ครับวิธีการขึ้นงานนะครับ ก็ ทางเพจจะขึ้นแบบนี้นะครับ คือเอามือด้านซ้ายนะครับ จับหลักไว้ให้มั่นแบบนี้นะครับ จับหลักไว้ให้มั่นแบบนี้นะครับ แล้วก็มือด้านขวานะครับ มาจับคานนะครับนี่ครับ ให้มันอยู่ทรงนี้นะครับ ดึงขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็มาเกาะตรงนี้ไว้นะครับ มาเกาะตรงนี้ไว้นะครับ มือด้านซ้ายนะครับ ปล่อยนะครับ แล้วก็มาหนีบไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามือด้านขวานะครับ มือด้านขวานะครับ เชือกที่เรามัดไม้ไว้นะครับอ้อมมาด้านหลังนะครับอ้อมมาด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็มาขัด ไว้ตามนี้เลยนะครับนี่ครับสำหรับมือใหม่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เอา มือซ้ายนะครับ มาปรับนะครับ ปรับสะพานเราจะสูงต่ำขนาดไหนนะครับ เราสามารถปรับได้ที่ไม้นะครับ ถ้าเราจะเอาสูงเราก็เลื่อนไม้มานะครับเราจะต่ำมาที่เราปรับให้ลงตัวนะครับ ก็คือตั้งฉากมาแบบนี้นะครับ จะใช้งานได้ดีนะครับ กลไกจะทำงานได้ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปปักตามรูปนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับนี่ครับพอเราไปปักนะครับ ถ้าเรากลัวมันลั่นนะครับ ถ้าเรากลัวมันลั่นเราก็เลื่อนขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ปักลงนะครับ ปักลงนะครับ ตามในรูปนี้เลยนะครับ พอปักเสร็จเราก็ ขยับสะพานมานะครับสะพานมาให้ ได้องศาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีช่องว่างให้เหล็กตัวนี้ลงมานะครับ เพื่อให้กลไกทำงานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ เราต้องดูนะครับเศษหญ้านะครับ เศษหญ้าเศษตอไม้ต่างๆนะครับ ไม่ให้มันไปขัดกับตัวนี้นะครับ ถ้าขัดมันจะดีดลงไม่ได้นะครับ แล้วกลไกจะไม่ทำงานนะครับนี่นะครับ พอเราปักเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูนะครับอีเห็นงูกบเขียดนะครับหรือสัตว์ต่างๆนะครับ ถ้าวิ่งผ่านเข้ามานะครับ ถ้าเอาคอเข้าไปในนี้ได้นะครับ วิ่งผ่านเข้ามาในนี้ได้ จะเตะสะพานตัวนี้ลงนะครับ เตะสะพานตัวนี้ลง พอเตะปั๊บนะครับกลไกจะทำงานทันทีนะครับทำงานทันทีแบบนี้เลยนะครับ ถ้าได้ล็อกแล้วไม่มีหลุดนะครับยังไงก็ไม่มีหลุดนะครับกับดักค่อนข้างแข็งนะครับ นี่นะครับ สนใจกับดักฟ้าผ่าก็ทักข้อความสอบถามได้เลยนะหรือกดสั่งซื้อทาง ตะกร้าเหลืองได้เลยนะครับ มีสินค้าพร้อมจะส่งครับ